สวัสดีครับทุกคน ผมนายแพทย์ราธามีลิฟ ในฐานะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านต่อมไร้ท่อ ผมรู้สึกกังวลมากเมื่อเห็นข้อมูลล่าสุดที่แสดงว่าณปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ใหญ่ประมาณ 10.2% หรือมากกว่า 6 ล้านคนที่เป็นโรคเบาหวาน สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือ ทุกปียังมีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มหลายแสนคน และมีจำนวนมากที่ไม่ได้รับการวินิจฉัยตั้งแต่แรก ทำให้โรคดำเนินไปอย่างเงียบๆและก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง เช่น ไตวาย หลอดเลือดหัวใจ ตาบอด และการเสียหายของเส้นประสาทปลายมือและปลายเท้า ดังนั้น การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และการดูแลรอบด้านนั้นเริ่มต้นจึงเป็นความจำเป็น ถ้าหากคุณไม่ต้องการให้ภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวาน ตามมารบกวนชีวิตคุณตลอด วันนี้เราจะมาพูดถึงโภชนาการทางด้านวิทยาศาสตร์สำหรับผู้ป่วยเบาหวานเพื่อป้องกันไม่ให้ภาวะแทรกซ้อนและช่วยสามารถรักษาโรคโดยรวม และที่สำคัญจะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้คงที่ โรคเบาหวานไม่ใช่เพียงโรคเรื้อรังธรรมดา แต่สามารถจะกลายเป็นภัยร้ายหากชีวิต ระดับน้ำตาลในเลือดจะไม่ถูกควบคุมอย่างเหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงนั้นสูงมาก ประการแรก ภาวะแทรกซ้อนทางด้านหัวใจและหลอดเลือด โรคเบาหวานจะทำให้หลอดเลือดเสียหาย เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดทางสมอง ภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้สามารถเกิดขึ้น และทันทีและคุกคามชีวิตผู้ป่วยได้ในเสี้ยววินาที ประการที่ 2 ภาวะแทรกซ้อนทางด้านระบบประสาท จะทำให้เกิดอาการชาตามมือและเท้า ปวดและสูญเสียความรู้สึก ผู้ป่วยจะต้องทนทุกข์ทรมานในการเจ็บปวดตลอดชีวิต และส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตอย่างมาก ภาวะที่ 3 สำคัญมากคือภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ไตต้องทำงานหนักมาก และการที่ทำงานหนักเกินไปจะเกิดความเสียหาย ไตวายเรื้อรัง และผู้ป่วยจะต้องเสี่ยงต่อการฟอกเลือดตลอดชีวิต ภาวะแทรกซ้อนทางด้านสายตา มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดอาการพร่ามัว ต้อกระจก และโรคจอประสาทตาเสื่อม อาจจะนำไปสู่การตาบอด ไม่ควรกระทบการมองเห็นได้ ดังนั้นพวกเราจะต้องส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้อย่างรุนแรง เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้ ผู้ป่วยจำเป็นต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ด้วยการรับประทานยาตามคำสั่งแนะนำของแพทย์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และที่สำคัญที่สุดคือมีโภชนาการที่เหมาะสม เพราะโภชนาการทางวิทยาศาสตร์มีส่วนช่วยถึง 80% ในการลดน้ำตาลและป้องกันภาวะแทรกซ้อนในระยะยาว อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันผู้ป่วยส่วนใหญ่ยังไม่ได้ให้ความสำคัญ และไม่สามารถรักษาระเบียบการกินได้เหมาะสมได้อย่างต่อเนื่อง หลายคนไม่อัปเดตความรู้เกี่ยวกับอาหารที่ดีต่อระดับน้ำตาล บางคนคิดว่าการอดอาหารหรือกินผักเพียงอย่างเดียวจะดีที่สุด หรือการตัดแป้งออกทั้งหมด ซึ่งจะส่งผลให้ร่างกายขาดสารอาหาร จำเจ อ่อนเพลีย กระดูกพรุน และทำให้ภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นได้เร็วขึ้น การรับประทานอาหารประจำวันอาจจะไม่เพียงพอต่อสารอาหารที่ร่างกายต้องการ และเราจะทำยังไงให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน มีวิธีแก้ปัญหาที่ได้รับการพิสูจน์จากทางวิทยาศาสตร์และแนะนำสำหรับผู้ป่วยเบาหวานในปัจจุบัน คือการดื่มนมเฉพาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน นมสำหรับผู้ป่วยเบาหวานมีดัชนีค่าน้ำตาลต่ำและได้รับการยืนยันว่ามีประสิทธิภาพดีกว่ายา ในการควบคุมระดับน้ำตาลหลังมื้ออาหาร และป้องกันภาวะแทรกซ้อนทางหัวใจกระดูกและข้อต่อในระยะยาว โดยมีสารอาหารครบถ้วนทั้ง 4 กลุ่มหลักได้แก่ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมันดี วิตามินและเกลือแร่ และธาตุต่างๆ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพชีวิตที่ยืนยาว นมสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่ควบคุมระดับน้ำตาลได้ และช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนน้ำตาล ผมอยากแนะนำก็คือ Pure Diabet ผลลัพธ์เหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูดเท่านั้น แต่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่า Pure Diabet เป็นนมสำหรับผู้ป่วยเบาหวานชนิดแรกในตลาดที่มีไฟเบอร์ละลายน้ำ 3 ชนิดคืออินซูลิน FOS และ IMO ซึ่งเป็นสารอาหารที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลในกลูโคสทำให้ระดับน้ำตาลเพิ่มขึ้นอย่างช้า และที่สำคัญคงต่อเนื่องเป็นเวลา 4 ชั่วโมงหลังดื่ม และเมื่อดื่มต่อเนื่อง 1-2 เดือน ผู้ป่วยเบาหวานจะรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น ลดความอ่อนเพลียระหว่างวัน และจิตใจสงบขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากการสังเกตของผม ผู้ป่วยเบาหวานการควบคุมน้ำตาลจะเหมาะสมอยู่ที่ 140-180 mg ต่อ dl หลังมื้ออาหาร 2 ชั่วโมง ทุกวันนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะผู้ป่วยส่วนใหญ่จะไม่สามารถรับประทานอาหารที่ถูกต้องได้อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นผมจึงถือว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งใหญ่ในโภชนาการเพื่อสุขภาพ และมีประสิทธิภาพเหนือกว่ายาบางชนิด เพราะสามารถควบคุมน้ำตาลได้นานถึง 4 ชั่วโมง ลดความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนรุนแรง เช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือด รวมถึงอาการเวียนศีรษะและอ่อนเพลียหลังมื้ออาหาร นมนี้ไม่ใช้น้ำตาลเคมี แต่ใช้สารความหวานจากธรรมชาติที่มีค่า GI ต่ำ ทำให้ร่างกายดูดซึมช้า ไม่ทำให้ตับอ่อนต้องทำงานหนัก จึงไม่ต้องมีระดับน้ำตาลสูงพุ่งสูงกระทันหัน และคงระดับน้ำตาลให้สมดุล ในด้านคุณค่าทางโภชนาการ 1 แก้วของ Pure Diabet ให้พลังงานประมาณ 300 แคลอรี่ สามารถทดแทนมื้อเช้าหรือมื้อว่างสำหรับผู้ป่วยเบาหวานได้ สูตรเสริมด้วยไฟเบอร์ 5 กรัม เทียบเท่ากับปริมาณไฟเบอร์ในผัก 1 จาน พร้อมกับวิตามิน 30 ชนิด ได้แก่ A C D E และ B และแร่ธาตุสำคัญเช่น สังกะสี โครเมียม แมกนีเซียม ช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลินสำหรับสนับสนุนร่างกาย ให้กลูโคสและมีประสิทธิภาพช่วยให้ระดับน้ำตาลคงที่ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากมะระและไขมันดี เช่น MUFA หรือ PUFA เพื่อป้องกันหลอดเลือดหัวใจและระบบประสาท ซึ่งเป็นอวัยวะที่ผู้ป่วยเบาหวานมักมีความเสี่ยง รวมถึงจุลินทรีย์ที่ดี เสริมสร้างระบบการเดินอาหาร ลดการท้องอืด ท้องผูก และเสริมภูมิคุ้มกันสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการสารอาหารครบถ้วน แต่ควบคุมระดับน้ำตาลได้อย่างเข้มงวด ผู้ป่วยหลายท่านมักจะตั้งคำถามว่านมมีความหวานอาจจะทำให้ระดับน้ำตาลพุ่งสูง หรือทำให้โรครุนแรงขึ้นไหม ทุกคนสามารถมั่นใจได้เลยว่า Pure Diabet ไม่ใช้น้ำตาลขัดสี และใช้สารความหวานจากธรรมชาติ ดื่มแล้วจะไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูง สารที่ให้ความหวานนี้เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน และที่สามารถควบคุมอาหารช่วยลดความอยากหวานของว่าง ดังนั้นเมื่อดื่มนมนี้ ผู้ป่วยหลายคนรายงานกับผมว่าไม่ต้องกินอาหารหลายมื้อต่อวันเหมือนแต่ก่อน และนอนหลับได้ลึกขึ้นเพราะไม่รู้สึกหิวจุกจิกกลางคืนต่อไปสำหรับผู้ที่กำลังจะเป็นโรคเบาหวาน หรือมีคนใกล้ชิดที่เป็นเบาหวาน เบาหวาน type 1หรือ type 2เบาหวานจะก่อให้เกิดโรค prediabetes ซึ่งผู้ที่มีความเสี่ยงสูงต่อโรคเบาหวาน มักจะพบอาการมือเท้าชา ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน ตาพร่ามัว และกระหายน้ำ กำลังมองหาวิธีช่วยปรับระดับน้ำตาลในเลือดและป้องกันภาวะแทรกซ้อน แนะนำให้ใช้ทันที นมสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน Pure Diabetes ผู้ป่วยเบาหวาน 5 ปีใช้ 3 กระป๋อง ผู้ป่วยเบาหวาน 10 ปีใช้ 7 กระป๋อง จะเห็นผลลัพธ์ชัดเจน 10 วัน อาการชาที่เท้าและมือจะหายไป 20 วัน ปัสสาวะตอนกลางคืนจะลดน้อยลง และตามัวดีขึ้น 30 วัน ระดับน้ำตาลในเลือดเริ่มกลับสู่ช่วงปลอดภัย และเพียง 2-3 เดือน ลูกค้าส่วนใหญ่รายงานว่า ลดการพึ่งพายาจากโรงพยาบาลได้ หวังว่าข้อมูลที่ผมแชร์ในวันนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจ และเรื่องโภชนาการสำหรับผู้ป่วยเบาหวานมากขึ้น และสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับตัวเอง วันนี้ผมมีข่าวดีมากๆสำหรับคุณนะครับ ค่าตรวจต่างๆของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งหมด ระดับน้ำตาลเหลือเพียงแค่ 120 HbA1c ลดลงเหลือ 6.2% ส่วนค่าเอนไซม์ตับหรือครีเอตินินอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ ความดันโลหิตก็เสถียรอยู่ที่ 125/80 ต้องบอกเลยครับว่าเป็นความก้าวหน้าเนี่ยเกินความคาดหมายของเรามากเลยทีเดียวครับ
จริงเหรอคะคุณหมอ ฟังแล้วดีใจจนอยากร้องไห้เลยค่ะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยน้ำตาลในเลือดฉันอยู่ที่ 180 ทุกคืนเนี่ยต้องตื่นขึ้นมาปัสสาวะ 4-5 ครั้ง ตอนเช้านะมือเท้าไม่มีความรู้สึกเลยค่ะ มองไม่ชัดแล้วก็เวียนศีรษะตลอดเลยค่ะ ฉันคิดว่าฉันคงต้องอยู่กับไอ้โรคเนี้ยไปตลอดชีวิตแน่ๆเลย
คุณอดทนได้มีมากนะครับ ผมจำได้ว่าครั้งก่อนเนี้ยคุณเหนื่อยง่าย ผอมแห้ง และจำกัดอาหารมากเกินไปจนร่างกายขาดสารอาหาร ตอนที่แนะนำให้คุณใช้ Pure Diabetes เพื่อควบคุมน้ำตาลในเลือดและเสริมโภชนาการควบคู่ไปด้วย คุณใช้ไปนานเท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะคุณหมอ ใช้มันได้เพียงแค่กว่า 2 เดือนเอง ก็เช้า 1 แก้วเย็น 1 แก้ว ฉันดื่มเสมอตามที่คุณหมอสั่ง ตอนแรกก็แค่อยากให้มันหายเหนื่อยบ้างนะ แต่ผลลัพธ์เนี่ยมันกัดชัดเจนมากเลยนะคะ หลังจากใช้ไปประมาณ 10 วันเนี่ย มือเท้าฉันก็ชาน้อยลงอะค่ะ แล้วก็พอเข้าสัปดาห์ที่ 2 เนี่ย แทบจะไม่ต้องตื่นมาปัสสาวะกลางคืนเลยกลางดึกเลย คือร่างกายก็แข็งแรงจิตใจเนี่ย มันก็แจ่มใสนะคะ ไม่กระหายน้ำตลอดเวลา พอหลังจาก 1 เดือนไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ระดับน้ำตาลในเลือดของฉันเนี่ยลดลงอย่างชัดเจน ตอนเนี้ย กินอาหารได้สบายขึ้น แล้วก็ไม่ต้องจำกัดอาหารอย่างทรมานเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ
โอ้ นั่นเป็นเพราะว่าส่วนประกอบใน Pure Diabet ถูกออกแบบมาอย่างมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ครับ ในนมมีสารไฟเบอร์ละลายน้ำ 3 ชนิด ทั้งอินซูลิน FOS และก็ IMO ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดค่อยๆ เพิ่มขึ้น และคงที่ต่อเนื่องถึง 4 ชั่วโมง หลังจากตื่น นอกจากนี้ยังมีสังกะสี โครเมียม และแมกนีเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่เพิ่มความไวต่อเซลล์ในการสร้างอินซูลินทำให้ร่างกายใช้ประโยชน์จากน้ำตาลได้ดีขึ้น ผู้ป่วยจะได้รู้สึกไม่เหนื่อยจากนมที่มีโสม รังนก หรือเวย์โปรตีนย่อยง่ายฟื้นฟูตับไตหัวใจ ซึ่งเป็นอวัยวะที่มักจะถูกทำลายจากผู้ป่วยเบาหวานอย่างคุณนะครับ
จริงค่ะคุณหมอ ก่อนหน้านี้ค่าตับของฉันสูง ผิวเนี่ยก็เหลืองไปหมดแล้วค่ะ คุณหมอเตยเคยเตือนฉันว่ามีสัญญาณของภาวะตับทำงานลดลงเล็กน้อย
อืม ใช่ครับ
แต่ตอนนี้พอไปตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่าตับกลับมาเป็นปกติ ร่างกายแข็งแรงมากเลยค่ะ เนี่ยผิวพรรณก็สดใสนะคะ แล้วตอนเช้าๆเนี่ยดิฉันก็เดินได้ประมาณ 2-3 กิโลเลยนะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ตั้งแต่ดื่ม Pure Diabet ดิฉันรู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนไปมากเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลทุกครั้งที่วัดระดับน้ำตาลในเลือดอีกแล้ว
นี่เป็นผลจากความพากเพียรและการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องนะครับ Pure Diabet ไม่เพียงแต่ช่วยระดับน้ำตาลในเลือดเท่านั้น แต่ยังเสริมสร้างวิตามินและแร่ธาตุกว่า 30 ชนิดทำให้ผู้ป่วยอย่างคุณมีพลังงานเพียงพอในชีวิตประจำวัน พร้อมที่จะรักษาระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม
ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ ถ้าวันนั้นน่ะคุณหมอไม่ได้แนะนำฉันน่ะ คงถึงตอนนี้ฉันคงยังต้องทนทุกข์นะ นอนไม่หลับเหนื่อยล้าเพราะโรคเบาหวาน แต่ตอนนี้ฉันมีสุขภาพที่ดีมาก กินอร่อยนอนหลับสบายๆ ลูกๆอ่ะดีใจมากที่เห็นฉันเป็นแบบนี้ค่ะ
ผมก็ดีใจมากครับที่เห็นคุณมีพัฒนาการที่ดีแบบนี้ เพียงแค่คุณดื่ม Pure Diabet เช้าเย็นทุกวันควบคู่กับการกินอาหารอย่างมีหลักโภชนาการ และออกกำลังกายเบาๆ เพื่อสุขภาพของคุณจะดีขึ้นอย่างมั่นคงแน่นอนครับ
ค่ะคุณหมอแน่นอนค่ะ ตอนนี้ฉันเชื่อแล้วว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยก็สามารถมีชีวิตที่แข็งแรงและมีความสุขได้ เพียงแค่เลือกใช้ทางออกที่ถูกต้อง เช่น Pure Diabet ค่ะ